โอเคครับผมผ่านมาแล้วครับ 4 ชั่วโมงฮะงานติดตั้งโรงรถสวยๆฮะ นี่เลยครับผม 12 นิ้ว 180 ผลิตภัณฑ์จาก YSK ทั้งชุดฮะ เริ่มต้นที่แผงหลังกันก่อนเลยฮะ โอเคนะครับ สีสันสวยๆฮะ 12 นิ้ว 180 YSK ครับ ตู้ฟาด RGB ฮะ ไฟสีเหลืองทองฮะ warm ไว้ warm ไว้เข้ากันกับ ลำโพง YSK Orange Series ฮะ Power Amp ในระบบ 3 ตัวเลยนะฮะคันนี้ฮะ มาเริ่มที่แผงหลังกันก่อนเลยแผงหลัง 8644 ฮะ ปรับภาพสักนิดนึงฮะนี่ฮะโอ้โหสวยๆแบบนี้ฮะ เป็น Orange Series จะเห็นหน้าลำโพงเป็นสีส้มนะฮะจาก YSK รับประกัน 1 ปีทุกชิ้นนะฮะ Power YSK 67.4 ทำหน้าที่ขับแผงหลังทั้งเซตเลยนะครับ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะไฟอิ่มๆเต็มๆกันไปนะครับ ส่วน YSK ตัวใหญ่ฮะไม่ผิดหวังฮะขับ sub 12 นิ้ว 180 ฮะ มาดูใกล้ๆกันหน่อยฮะ นี่ครับ YSK Series ฮะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นหน้า phase plug ฮะพุ่งทะลุทะลวงทุกความถี่ฮะตัวนี้ฮะ โอเคนะฮะ สวยๆกันไปครับ ใช้ Power Amp ตัวนี้ฮะทำหน้าที่นะครับขับแผงหลังเลยนะฮะ ส่วน YSK ตัวใหญ่ 300.1 ฮะ 3,000 วัตต์นะครับทำหน้าที่ขับ sub จาก YSK 12 นิ้ว 180 ฮะ แม่เหล็ก 2 ก้อนใหญ่ๆตึงๆกันไปฮะในโครงชุบนะฮะ เห็นไหมครับไฟเปลี่ยนเป็นสีอะไร โครงลำโพงเปลี่ยนเป็นสีนั้นเลยนะฮะ 12 นิ้วตู้ไม่สูงนั่งสบายฮะสำหรับ คนความสูงตั้งแต่ 150 ขึ้นไปถึง 170 นั่งสบายฮะ นี่ครับกาเทียตัวเก่งนะฮะตัวนี้ฮะ 460 นะฮะ.4 ฮะ ทำหน้าที่ขับแผงประตูฮะ เราจะเห็นว่าแผงประตูนี้เป็น 8644 นะครับ 8644 ฮะ 8644 สวยๆกันแบบนี้ฮะ เลือกหุ้มหนังสีครีมน้ำตาลนะฮะคันนี้ฮะ ลำโพงเฟดปลั๊กนี่สวยงามจริงๆฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band นะครับ ใช้เครื่องเล่นเดิมเราแถมบลูทูธหลัง pre ให้ด้วยนะฮะ ส่วน Power Amp ตัวนี้นะฮะ A1 นะฮะทำหน้าที่ขับแผงประตูทั้งคู่เลยนะฮะ รวมถึงขับลำโพงหน้ากระจังด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาตามต่อที่งานเข้าฟิวส์นะฮะ คันนี้มีกระบอกฟิวส์มีไฟนะฮะ ไปเล่นด้วยในชุดเลยนะฮะ เราให้นะฮะ 29,900 บาทขึ้นไปนี่ได้รับกระบอกฟิวส์มีไฟนะฮะ ดูงานเข้าสายฮะ เก็บด้วยกระดูกงูรัดด้วยท่อหดนะครับ นี่ครับ ตึงๆกันไปยิงกันกลิ่นกันน้ำให้ด้วยนะฮะ switching นะครับ ไฟเต็มๆฮะ นี่ครับมาดูต่อที่ด้านหน้าฮะ ลำโพงหน้ากระจังนะฮะ 6644 นะฮะ จาก YSK นะฮะ ตัวนี้จะเป็นหน้าซาลาเปานะฮะ แตกต่างจากภายในรถที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นหน้าเฟดปลั๊กนะครับ ตัวนี้หน้าซาลาเปาจะกันน้ำได้นะฮะ โจโจกันไปรอบคันรอบคันฮะ เปิดโชว์ไม่อายใครนะฮะ เปิดฟังก็ได้สบายๆเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาดูตามต่อด้านซ้ายมือฮะ เมื่อกี้ดูกันไปแล้วมาดูต่อด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวนะปิดประตูแคปให้ดูฮะ นี่ครับ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่นะฮะ เลือกใช้หนังเป็นสีครีมน้ำตาล เลือกใช้ไฟเป็น warm white นะครับ โอ้โห สีสันฮะ ไม่อยากจะคุยนะฮะ สว่างไสวทีเดียวฮะ เนี่ยหน้าเฟดปลั๊กมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ พอเวลาเจอไฟสีอะไรก็สวยงามฮะ หน้าลำโพงเป็น Orange Series ฮะ โอเค มาตามต่อ มาตามต่อฮะ ตึงๆกันไปฮะ สวยเสียงดีนะฮะ การันตีฝีมือฮะ ดูเบสทำงานนะครับ ตึงๆกันไปเลยนะครับ สินค้ารับประกันทุกตัวนะฮะ1 ปีเต็มฮะ สำหรับ YSK ชื่อนี้เชื่อขนมกินได้เลยฮะ โอเค ฝากผลงานดีๆไว้อีกหนึ่งลำครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะฮะใช้โตโยต้านะฮะ Revo นะฮะสนใจที่จะจัดชุดโปรโมชั่นดีๆนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ inbox ได้เลยที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะฮะ สอบถามเข้ามาได้ฮะคันนี้ตึงๆกันไปก่อนปีใหม่ฮะ โอเคนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจก็ inbox มาได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะนาลาไปก่อนฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ